สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ทาง Facebook และ YouTube วันนี้จะมาเตือนสติพวกที่ชอบเล่นโซเชียล Facebook นะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ เนื่องจากทะเลาะกันทาง Facebook แล้วตอนหลังไปฆ่ากันตายนะครับศาลจำคุกตลอดชีวิต เรื่องราวนะครับเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยผมทำคดีคดีหนึ่ง นะครับกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันทาง Facebook ผู้หญิงทะเลาะกันหลังจากนั้นยกพวกมาตีกันครับทั้งตบทั้งตีกันเสร็จเรียบร้อยฝ่ายหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บอีกฝ่ายก็ได้รับบาดเจ็บไอ้ฝ่ายที่สู้ไม่ได้กลับบ้านไปเอาพวกมาไปเอาโมไซค์มา ไปเอาปืนมาหลังจากนั้นไปดักยิงเขาที่วัดแห่งหนึ่ง นะครับยิงไปหลายนัดครับไปกันสองคนคนขับรถคนหนึ่งซ้อนท้ายคนหนึ่งสุดท้ายยิงเข้าไปเขา ผู้เสียหายสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่ตาย นะครับต่อมาตำรวจจับได้ นะครับส่งฟ้องศาลศาลชั้นต้นจำคุกตลอดชีวิตทั้งคนซ้อนและคนยิง วัยรุ่นอายุยี่สิบกว่าเลยนะครับเมียก็ท้องด้วย หลังจากนั้นต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจำคุกตลอดชีวิตทั้งคู่ เรื่องไม่เป็นเรื่องเลยแค่ชกต่อยกันทะเลาะกันนะผู้หญิงทะเลาะกันก็ไปเรียกแฟนมานะนัดหมายชกกันชกกันสู้ไม่ได้ก็เอาปืนมาไล่ยิงกัน ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตทั้งสองคนและตอนนี้อยู่ระหว่างฎีกา ศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากศาลจำคุกตลอดชีวิตมาแล้วสองศาล เกรงว่าปล่อยไปจะหลบหนี เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับวัยรุ่นที่ทะเลาะกันทาง เฟซบุ๊ก ด่ากันไปด่ากันมาก็จบครับ นะอันนี้ด่ากันไปด่ากันมาท้าทายกันมายกพวกมาตีกันผู้หญิงกับผู้หญิงตีกันก่อนสู้ไม่ได้เอาผู้ชายมาต่อสู้ไม่ได้อีกเอาปืนมายิงสุดท้ายติดคุก ใจเย็นๆนะครับพี่น้อง นะครับนะใจเย็นๆนะครับอาจารย์เดชาฝากไว้ช่วยแชร์กันด้วย นะพวกหัวร้อนทั้งหลายจำคุกตลอดชีวิตนะครับ เตือนสตินะครับ ใครมีข้อสงสัยก็โทรมาคุยกับอาจารย์ได้ นะครับ นะอย่าลืมช่วยแชร์ด้วยสวัสดีครับ